กันไปเดี๋ยวพี่น้องเอา
ไม่ถ้าแกไม่อ้าปากมันก็ไม่เป็นไรเลยนะเมื่อกี้
แม่ก็ดูหิวไง
เอาหน้ามาสู้ทะเล
<laughs>
เอาเออไม่พูดว่าเราจะกินเก่ง อะไรนี่
ไม่หู
เลี้ยงน้องอย่างดีนะครับ
ไม่หู โอ้ยกิน
ได้หูมามันไม่อยากกิน
มา โอ๊ย
เมื่อยเนาะ
ที่หามันหนัก
ล้ำลงมาแล้วก็เลยมาเลี้ยงน้องเออ
กลางเก้าอี้ไหมมันก็เป็นน้องเตี้ย แม่งตังไหน มันร้อน มันร้อนแล้ว อากาศก็ร้อน
หนูเป็นคนไทยหรือเปล่าหนูเป็นคนไทยไหม
เป็นคนไทย100%
อุ้ยเป็นคนทรายไหม
เป็นคนไทยไหม
หัวจะปวดเต้นละมือ
พูดก๋วยเตี๋ยวสิ
กระเตียว
หนูพูดก๋วยเตี๋ยวสิ
วันนี้ไปกินกระเตียวมา กินกระเตียวกับขนมจีน
เออ
อร่อยอร่อย
พูดรอเรือชัดมากเลยลูกหนูเป็นคนไทยจริงๆแหละ
เป็นคนไทย100%ก็ยังหวาน อร่อยไหม อร่อยไหม
อย่าปล่อยให้ลูกหลานเล่นอย่าปล่อยให้ลูกหลานเล่นโทรศัพท์หลายนะจ๊ะเป็นแท็กซี่ มันบังติ๊กต็อกไหล
จะได้เอาไอ้
พ่อไปเรื่อย
ที่บ่ได้ให้คิวไอ้ที่เศร้าเรียนตัวบ่เนี่ยโอ้ย
นี่แหละทุกคน อย่าปล่อยให้เด็กไทยเล่นโทรศัพท์มันจะเป็นอย่างนี้
เล่นแล้วกับพ่อคนง่ายกว่าเป็นตาเล่น
เดี๋ยวทันไหมคะตอนนี้
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่กองเต็มเลย
เอา
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับ กลับมาพบกันกับเช้าวันอาทิตย์ที่อากาศดีหน่อย สายล่าไม่ได้พูดคุยข่าวมาหลายวัน แต่ก็มีคลิปรีมิกคลิปไป2คลิป แล้วก็มีคลิป วันที่เกี่ยวข้าวอยู่ที่ทุ่งนาหอบฝัน แล้วก็คลิปเมื่อวานเกี่ยวกับการตากข้าวที่จมน้ำมา2วัน ด้วยพิษพายุของคัสแมกี เป็นอะไรที่หนักเลยสายล่าข้าวกว่า4ตัน จมอยู่กับน้ำไม่ได้ตาก ถึงกับเน่า ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติ เราต้องยอมรับมันมาแล้วเราก็ต้องสู้กับมันพายุ เพราะว่าเราห้ามไม่ได้ธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือธรรมชาติ ส่วนงานเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่า เห็นแล้วเป็นอะไรที่ น่ารัก น้องวันใหม่ น้องวันใหม่เดี๋ยวสายล่าจะพูดให้ฟังเกี่ยวกับมวลพลังงานพิเศษ น้องวันใหม่กับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศทุกคนก็ยิ้มแล้วก็มีความสุข เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋งจะด้วยพลังงานอันวิเศษ พลังงานมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งเริ่มทำงาน เป็นอะไรที่สุดยอด คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาใครที่คิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋งสิ่งดีๆประสบความสำเร็จเราเห็นมาเยอะมีแต่สิ่งที่ เขาเรียกว่า มีแต่สิ่งที่ดีเข้าตัวอย่างน้องวันใหม่ เอื้อยอุ๋งอิ๋งก็มาเล่นด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีสันเป็นอะไรที่เห็นแล้วก็มีความสุข อุ๋งอิ๋งก็มีเพื่อน เล่นเพื่อนหยอก ด้วยการผ่อนคลายของ ศิลปินตัวน้อยๆอีกคนหนึ่งก็ไม่น้อยมากอายุ13ย่าง14สำหรับน้องวันใหม่ก็ถือว่าตัวใหญ่ใหญ่กว่าเอื้อย ใหญ่กว่าเอื้อยเยอะนี่แหละครับ แล้วพลังงานวิเศษของอุ๋งอิ๋งเป็นไงครับนี่แหละครับ ลองคิดนะครับพ่อกันชัย ถ้า ไม่ชอบใครพ่อกันชัย จะไม่ยุ่งด้วยเลย ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแบบนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่า ไม่ได้อยู่ในสายตาพ่อกันชัย ก็จะไม่ค่อยไปคุกคี เราก็เห็นอยู่แล้วว่า เวลาพ่อกันชัยอยู่กับใคร เวลาพ่อกันชัยไปเข้าหาใคร ทุกคนจะได้ดีตลอด นี่แหละครับสายล่าถึงบอกว่า พ่อกันชัยคือพลังงานอันวิเศษ ของอุ๋งอิ๋ง อีกชนิดหนึ่ง แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC ของอุ๋งอิ๋ง ก็ได้เห็นการถ่ายทอดของพ่อกันชัย ทุกๆคลิป พ่อพ่อแม่ FC ก็เข้าไปคอย support นี่ก็เป็นพลังงานอันวิเศษของอุ๋งอิ๋งนี่นะครับคิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋งแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมา จะด้วยทั้งศิลปินหรือ ทีมงานแดนเซอร์ที่คอยเขาเรียกว่าคอยดูแลอุ๋งอิ๋ง จะได้ดีมาโดยตลอดเราก็เคยเห็นภาพบรรยากาศเวลาช่วงโชว์ของอุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีแล้วมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับพวก น้ำลำไย ดื่มน้ำลำไยเข้าไปแล้วก็เกิดอาการเก่งกันเวลามีเรื่องหน้าฮ้าน แดนเซอร์มั่งศิลปินมั่งที่คอยปกป้องอุ๋งอิ๋งคอยดูแลอุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวที หลังจาก เสร็จคืนนั้นผ่านมาทุกคนก็จะได้สิ่งที่ทุกเขาเรียกว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นแหละครับพลังงานอันวิเศษคือพ่อพ่อแม่ FC ของอุ๋งอิ๋งจะเข้าไปช่วย เห็นแล้วมันก็มีภาพให้เราเห็นอยู่เป็นประจำแล้วเป็นไงครับพี่หมอนอิงถึงกับห้ามถึงกับบอกว่า อย่าให้ลูกหลานเล่นโทรศัพท์ไม่งั้นจะเหมือนน้องวันใหม่ <laughs> มันก็เป็นสีสันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้ว น้องวันใหม่เป็นเด็กที่ตัวโต เขาเรียกว่าใหญ่ใหญ่กว่าวัยแต่ว่าความคิดความอ่าน ของน้องก็อยู่ในวัยที่ 13-14 ปีการกินการอะไรนี้น้องก็จะกินจุกกินจิกเพราะว่าเป็นเด็กที่อยู่ในวัยกำลังเติบโตเขาเรียกว่าช่วงกำลังกินกำลังนอนน้องทำงานเสร็จยังไม่ทันเสร็จน้องก็หิวขึ้นอยู่บนเวทีเต้น ก็หิว นี่แหละครับมันเป็นเรื่องปกติแล้วมันเป็นอะไรที่สุดประทับใจ เอื้อยอุ๋งอิ๋งเอ็นดูน้องวันใหม่มากก็จะมาหยอกล้อเราเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดก็เรียกว่าสุดที่สุดของใจฟู เอื้อยก็ แกงน้องน้องก็แกงเอื้อยต่างคนต่างหยอกล้อกันมันเป็นสีสันทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วมันก็สุขใจนี่แหละครับพลังงานอันวิเศษของอิงจะคอยช่วย support น้องวันใหม่แล้วคอยดูนะครับเป็นอะไรที่ดีแน่นอนน้องวันใหม่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อนนท์แม่บี พ่อกันชัยพ่อยุทธแม่ติ่งทุกคนคอยเขาเรียกว่า คอยเกื้อหนุนจุนเจือน้องวันใหม่ก็นี่แหละครับพลังงานอันวิเศษของอิง ถ้าคนไหนที่คิดดีทำดีสิ่งดีๆตามไปหาแน่นอนมันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดมหัศจรรย์สุดประทับใจครับเมื่อคืนงานก็เป็นอะไรที่สุดยอดอะยะคือเก่าอยู่ที่สวนน้ำ ดีดีปาร์คสระบุรีวันนี้ก็จะขยับขึ้นไปอีกประมาณ200กว่ากิโลอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่ราบรื่นแล้วเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศ ไปนู่นแล้วไปฝั่งเขมรแล้ว <laughs> พายุเป็นหน้าที่ของทางนู้นมั่งรับภาระแล้วอยู่ฝั่งไทยก็จะเข้าหนาวเต็มตัวแล้วขอให้แฟนคลับ FC ทางวิเชียรบุรีคืนนี้ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบจุใจแบบมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างถ้าได้สัมผัสหน้าเวทีแล้วทุกคนจะรู้ว่าความสุขอันที่แท้จริงเป็นแบบไหนแล้วที่สำคัญเลยการโชว์ของซุปตา มหาชนของเราเป็นอะไรที่สุดยอดทุกวันนี้การ entertain พ่อพ่อแม่หน้าเวทีต้องบอกให้เลยว่านางคือที่หนึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ดูเขาเรียกว่าคว การเอ็นดูของเอื้อยที่มีความรักให้กับน้องวันใหม่เราเห็นแล้วเราก็มีความสุขพี่หมอนอิงบอกว่าอย่าให้ลูกหลานเล่นโทรศัพท์มากเล่นโทรศัพท์มากแล้วจะป่วงเหมือนน้องวันใหม่อันนั้นก็เป็นสีสันเป็นการสนุกสนานอยู่ในทีมงานเห็นแล้วก็มีความสุขครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พูดคุยข่าวเสร็จไปตากข้าวต่อแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ